อ๋อเสียง
จากนั้นภาคก็ได้ตัดมาที่พวกเพกที่นั่งดื่มกาแฟกันอยู่ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็พากันบ่นว่ากาแฟเนี่ยมันขมปี๋เลยล่ะระหว่างเขาก็ได้ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเหรอเพกเขาก็ได้บอกว่าเขาเคย
เสียงแหบ <coughs> กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง ช่องที่คุ้นเคยกับความจริงที่คุ้นความ
มาเป็นอย่างดีแต่ว่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ชวนเพกมาเยอะๆ
เฮียอะไรนี่ ก็ช่องเคคิวบานะผม
เพกก็รีบไปเลยครับแล้วพวกเขาก็คุยกันต่อว่าขณะนี้เกิดไฟไหม้ขึ้นนะครับและพวกเราเนี่ยมาจากชั้นหกเพกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจมากเพราะว่าพวกไฟเนี่ยอยู่ชั้นที่สิบสี่นั่นเองและตอนนี้ชั้น
ทำไมกูต้องเปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะ เออ เฮีย กระโดดกระโดด วันนี้ผมจะมาสอน combo โซนิกนะครับผมไม่รู้ว่าสอนไปหรือยังแต่ผมจะมาสอนนะฮะ
ก็คือว่าเพื่อน เขาพอเป็นแบบนั้น เพกก็เลยไม่จะพูด เพกเขาก็รีบวิ่งไปถามว่าพวกนายมาเร็วอย่างนั้นได้
ช่องผมเป็นการสอนเกี่ยวกับ combo ในโทรศัพท์นะครับผม
combo มาหรือเปล่าแต่พนักงานก็บอกว่าเรื่อง
ใครที่เคยใช้ได้และใครที่
ที่สำคัญตอนนี้พวกเพจนั้น
ใช้ไม่ได้ก็บอกกันไว้นะครับ
ไปก่อนเจ้าวันนั้นเจ้าหัวเหลืองนี่ก็บอกกับเพกว่าทางหนีอยู่ทางนี้และระหว่างนั้นไทยเด็กก็ได้โทรมาหาเจ้าหัวเหลืองพอดีซึ่งไทยเด็กก็บอกว่าพวกเธอนั้นหนีออกมาไม่ทันเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ใส่เกียร์ไปที่ชั้นบนทันทีพอไปถึงก็พบว่าทางเดินกำลังไหม้อยู่
แล้วกูจะไหนเหี้ยอะไรนะ โอเคนะผม ไป โอ้ยเหี้ยสอนเรื่องเหี้ยอะไรนะไม่สนใจ นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้คิดตามผม
ตอนนั้นจากสปริงเกอร์เนี่ยมันไม่พอที่จะดับไฟหรอกนะเพกเมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงได้ถามว่าถ้าคราวนี้เนี่ยเป็นของที่สุดของเตอร์ว่าแล้วพวกเขาก็ได้ใช้เวทน้ำนะครับในการสูบน้ำทั่วร่างกายแต่ว่าก็เว้นอากาศ
คิดก่อนอืม อืมจะสั่ง combo ยังไงดี พร้อมหรือยังครับผม สามสองหนึ่งไป พุ่งแล้วก็
น้ำแต่พวกเขา
ทำได้นะ ถ้าเกิดมันอยากนะ
คนก็ปกติกันเป็น เว้นแต่ไฟที่
โอ้ยเหี้ย combo เหี้ยอะไรเนี่ยตัด
หลังจากที่เขาจะหมดสติไปของเขาบอก
โอเคผมกลับมาแล้ว combo เหี้ยอะไรเมื่อกี้นะ
น้ำก็ไม่ทันเสียแล้วนะครับเพราะตอนนี้อาคารมันเริ่มถล่มแล้วเพลนั้นก็รีบ
มาอีกรอบนะ ประมาณนี้
ไปแต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปทางไหนก็เจอแต่ทางตันเขานั้นไม่มีทางหนีเพลจึง
ประมาณนี้ มันจะต้องทำอย่างนี้ให้ ชินนะผม
ว่าพวกเขานั้นต้องการเพกอย่างมากแต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ให้คำตอบมาในตอนพวกเขากำลังลุกลามอย่าง
แล้วมันจะโหลด ได้นะ แล้วท่านผู้ชมพร้อมไหมไป
และก็ขึ้นเหนือตัดกลับมาที่เพกที่เพกที่กับชายรินั้นก็ได้หล่นลงพื้นจนทำให้เพกเห็นทางออกแล้วครับทางออกนั้นก็คือด้านล่างของพวกเขานี่เองเพกเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ได้ทุ่มพลังเวทสุดพลัง
เนี่ยผมบางคา combo เออไมโซนิกมัน combo ได้หลายรูปแบบนะ
พลัง แน่นอนพวกเขาก็ได้ทะลุลงมาจนถึงล่างและได้รับการช่วยเหลือ
แต่เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนจำ combo นี้ไว้นะ
แต่พวกเจ้าหน้าที่และเพื่อนเพกนั้นตกใจหรือไม่เพราะเขาไปที่เพกทำไมไม่ได้ตกใจที่เพกที่กระโดดตำรวจหมดเรื่องแล้วว่าใครอ่ะที่จะฆ่าบางแต่ละ
โอ้ย มันไม่โดนอ่ะใครทำโดนบอกด้วยนะ
ชารินั้นก็ได้มารับและพอเขารู้ว่าเพกช่วยชีวิตลูกสาวของเขาอีกครั้งเนี่ยเขาก็ขอบคุณขอบโพยเพกอย่างใหญ่หลวงซึ่งเพกเขาก็พยายามจะเดินออกมา
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
จากนั้นเพกเขาก็ได้มอบเข็มขัดทองให้กับ
ผมว่าจะสอน combo ทุกคนบอกเข้าใจเด้อ
เพกก็ได้ร้องไห้ออกมา
ไอ้สิบอกจะอยากให้ทุกคนเข้าใจเด้อล่ะ
นั่นเอง แต่ว่าเพกของเราที่เห็นแบบนั้นในความรู้สึก
ไอ้เหี้ยกูพูดภาษาอะไรนะ
เพราะเขานั้นไม่มี
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆไม่พูดมาเลย
นั่นเองแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นพอเพกกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยก็ยังมี
คือเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดนะตัวอื่น
พลัง ที่รอเขาอยู่ คือเจ้าไนท์
ทุกคน combo ไปแล้วล่ะ
เพกเขาจะได้ชวนเจ้าไนท์ไปกินข้าวกันหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่กระต่ายตัวหนึ่งนะครับที่กำลังถูกการโจมตีอย่างหนักหน่วงซึ่งการโจมตีก็จะมาจากเด็กผู้ชายคนนั้นแหละครับซึ่งกระต่ายตัวนั้นก็ถามกับผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมถึงได้มาโจมตีเขาเด็กผู้ขัดขืนตลอดและผู้หญิงคนนั้นก็ได้กล่าวมาคนที่ไนท์ออกมาก่อนที่จะได้บอกว่าเธอนั้นมาเชื้อเชิญเจ้าไนท์คนนี้ให้ไปเป็นคู่ของ
อืม กระบองเหล็ก อยากซื้อกระบองเหล็กจังเลย แต่ Robux ไม่พอมีแค่ ห้าสอง หนึ่งห้าสอง Robux เอง แปดสามสองหนึ่งแปด นี่ครับต่อยอย่างนี้แล้วก็ตีนะครับผม ต่อไปก็พุ่งมา
ที่จะไปทำลายล้างโลกใน
นี่ต่อย ต่อยแล้วก็อย่างนี้นะครับผม
เมื่อที่เกิด เกิดการเป็น
พอมันมาอย่างนี้ก็นี่ตีอย่างนี้
ในโลก ก็จะ
ก็ไปแล้วก็กด skill สอง
ไม่ต้อง เขาต้องหาวิธีทางหนีแล้วให้ได้เขาก็เลย
สองเสร็จแล้วก็ skill สาม
ถ่ายทอดวิชาศักดิ์สิทธิ์ของเขานะครับให้กับ
แล้วก็ พุ่งนะครับผมแล้วก็
ส่วนช่างเราก็เดาๆกันได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ต้องไปหาคำตอบกันตอนหน้าแหละเพราะตอนนี้มันจบลงเพียงเท่านี้อะไร
แล้วก็ต่อยขึ้นฟ้านะ นี่ ต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็กด skill สี่ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆนะฮะ
เขาก็ได้ร่ำเรียนวิชาประมาณเวทเขาอยู่ตัวนะครับจนเขาสามารถใช้เวทเคลื่อนย้ายได้แต่ว่าเวทเคลื่อนย้ายนั้นมันใช้ได้แค่เมื่อที่เขาเคยไปที่นั่นมาแล้วเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายขนาดเล็กเลยครับพอเพื่อเห็นว่าตัวเอง
พร้อมยัง สาม สองหนึ่ง let's go
เขาก็บอก สถานที่ก็เถอะแต่เขายังสามารถกลับมาที่บ้านเพื่อให้อาหารกับเจ้าไนท์ได้
นี่ครับผมท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่เหมือนคอมนะคือผมจะ คือจะทำให้มัน one one shot ไปเลยนะผม แบบ one shot ไปเลย
ได้ที่เพจจะได้ชวนเจ้าไนท์ออกไป
เมื่อกี้มันไม่ one shot นะ
ซึ่งในครั้งนี้พวกเขาออกไปสำรวจในช่วงเลยครับพวกเขาก็ได้ผ่านพวกกอบลินที่เริ่มมาสมบัติมหาศาลเลยทีเดียวหลังจากออกมานอกถ้ำแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดผมปล่อยมันมันจะไม่ one shot combo อยู่ combo หนึ่งนะผม ก็คือ ตีตีแล้วก็กด skill สอง
ก็
เสร็จแล้วก็
จะเป็นใช้ของ
หนึ่งแล้วก็
ใจใจ
combo แล้วก็ skill สาม
ตอนนี้เขามีอะไร
แล้วก็ ตีอย่างนี้
ตอนที่เจ้านายก็เกิด
ก็กระโดดไปข้างล่างแล้วก็
เธอที่เห็นแบบนั้นก็รีบรีบทำอะไรครับแล้วก็ไปคุยกับเจ้านายที่จะว่าเกิดอะไรบางอย่างเจ้านายก็บอกให้เธอ
ใช้ skill นี้ ไม่โดนนะครับผม แล้วก็พุ่งไป
ตามเลยเธอเขาก็ทำตามระหว่างนั้นเธอก็ได้เหลือบเห็นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาที่ไนเธอที่เห็นแบบนั้นเธอก็ไป
นะ
แต่ว่าเจ้านายนั้นก็ ระหว่างนั้นเจ้ากอบลินก็ได้โจมตีเด็กผู้หญิงคนนั้น
นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำแบบเร็วๆนะเมื่อกี้เอ้ย
จู่ๆแขนของเจ้ากอบลินที่กำลังจะสู้ฟันกับเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้ขาดออก
พูดเด็ดพูดเด็ด
ผู้หญิงคนนี้นะครับจะเป็นที่ใช้ได้แน่เจ้ากอบลินที่มันแขนขาดเมื่อกี้มันก็โมโหมากมันก็ได้สั่งให้พวกลูกน้องของมันนะครับกระโจนเข้าหาเด็กผู้หญิง
เดี๋ยวจะให้ทำแบบเข้าใจเข้าใจนะผม ไอ้ที่ combo แล้ว นี่ครับผม พุ่ง
พวกกอบลินมากมายก็ได้กระโดดฟันใส่เธอเลย
นี่นี่แล้วก็ skill หนึ่ง แล้วก็ skill นี้
ไอ้พวกกอบลินมันเยอะนะครับเขาก็เลยหนีหายมันเดินเข้าไปที่เธอถล่มลงมาและจากกอบลินประจำภารกิจของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ถึงคราวพวกเพศออกลงแล้วแหละครับเพศกับเจ้านายก็ได้ออกไปช่วย
ก็พุ่งมาอย่างนี้ นี่นะ ก็อย่างนี้นะ นี่มันจะโดนอย่างนี้ครับผม แล้วก็พุ่งมาตีตี
หมดแต่มันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะเพจเขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าที่รอบข้างของเขานั้นมีแต่พวกกอบลินเต็มไปหมดเพจที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้หยิบอาวุธที่ออกมาจาก
ตีแล้วก็ เอ้ยเชี่ย เฮ้ย
item box นั่นก็คือแส้สวัสดิ์นั่นเองและเพียงแค่เพจตวัดไปทีเดียวเท่านั้นพวกศัตรูที่อยู่นับร้อยเนี่ยก็
ขวย ว้าย
หมดแล้ว
ช่างแม่งเลยเหี้ยอุ้มไป
ศัตรูอาวุธ หลังจากที่ได้จัดการกับพวกกอบลินนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้อุ้มเด็กผู้หญิงกลับบ้าน
<laughs> เสียเวลาตรงนี้ แต่ไม่รู้ใช้กับคนได้หรือเปล่าครับผม
เพราะเพจไม่รู้ที่มาที่ไปของเด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเองมีแต่จะต้องพากลับบ้านของเขานั่นแหละ
แล้ว combo ที่สามก็นี่ครับผม
ระหว่างทางเจ้าไนท์ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างเลยครับระหว่างนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาผู้หญิงคนนั้นก็ได้สถานที่แล้วก็ตกใจเลยครับเธอก็ได้วิ่งไปกดอ้อมกอดของพระเอก
skill หนึ่ง พุ่ง ต่อย กระโดดเตะให้ลงนะ
พระเอกที่เห็นว่าเธอตื่นแล้วเนี่ยก็ได้เข้าไปคว้ากายเธอเลยครับก่อนที่จะได้มอบวิชาสูตรบำรุงสมบูรณ์คุณผู้หญิงที่ยินแบบนั้นนะครับก็อยากจะช่วยเลยครับพระเอกก็เลยบอกว่าปัญหาของเธอเนี่ยก็จะลองดื่มให้ดูก็ได้นะพอเธอได้ยินเช่นนั้นก็บอกว่าว่าคือเกิดความรู้สึกของเธอ
ก็ skill สอง นะครับผมแล้วก็ skill สี่ แล้วก็พุ่งนะ ต่อย ก็ skill หนึ่งนะครับเออ skill สาม ตีตีตี พุ่งแล้วก็มันก็จะ one shot นะครับผม
และทันทีที่เธอดื่มนะครับบาดแผลตามตัวของเธอนั้นก็ได้หายไปกันหมดเลยเธอคนนั้นก็ตกใจมากเลยครับและรีบถามกับพระเอกว่าพระเอกนั้นเป็นใครพระเอกเขาก็แนะนำตัวไปเลยครับว่าก็คือเคนโซยูยะส่วนเธคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าลูน่าและสาเหตุที่เธอมาอยู่ที่ป่าอันตรายแบบนี้คนเดียวนั่นก็เพราะว่าเธอมาฝึกฝนนั่นเองครับแต่ก็เป็นโชคไม่ดีของเธอจึงทำให้เจอกับฝูงกอบลินมากมายก่อนที่เธอจะได้ตกมาอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละลูน่าพออธิบายเสร็จเธอก็รีบขอบคุณพระเอกที่ช่วยเธอเอาไว้ก่อนที่เธอได้ถามพระเอกต่อไปว่าว่าแต่นายมาทำอะไรอยู่ที่แดนปีศาจนี้งั้นหรอเธอก็รีบแถว่าเขาเองก็มาฝึกเช่นเดียวกันแถมยังอยากจะแข็งแกร่งขึ้นแม้สักนิดก็ยังดีลูน่าพอได้ยินแบบนั้นเธอก็แปลกใจไม่น้อยเลยครับที่มีคนฝึกอยู่ที่ป่าแห่งนี้จริงๆเธอที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยเธอมีคนฝึกอยู่ที่ป่าแห่งนี้งั้นหรอลูน่าก็รีบตอบว่าไม่มีอะไรหรอกที่รู้แน่ๆก็คือพระเอกนั้นมีเป้าหมายเช่นเดียวกันกับเธอก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะได้ขำแห้งใส่กันแหละฮะและจากนั้นลูน่าก็ได้ถามกับพระเอกคุณที่บอกเธอมาทำที่นี่ก็คือลูน่าใช่ไหมพระเอกเขาก็ตอบว่าใช่แล้วพอลูน่าได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็รีบขอโทษเพราะเธอเนี่ยที่
เดี๋ยวเราไปลองทำแบบเร็วๆกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรา skill โหลดกัน อุ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก นะผม โอ้ยโน ใช่คอมโบหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ลืม พุ่งน่าจะพุ่ง แล้วก็ skill อย่างนี้ เอ่มท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ combo เหมือนมันหลุดนะ เพราะว่าตัวเองลืมมันหลุดเพราะว่าตัวเองลืม คิดไงอ่ะ แปลงร่างไงดีกว่า อืม skill หนึ่ง
ก็เลยทำให้เลือดของเธอนั้นสกปรกเธอก็เลยขอโทษเผื่อว่ามันจะไปเลอะเสื้อของพระเอกนั่นเอง
อืมเตะนะครับผม
เธอก็ตอบว่าไม่เป็นไรเขาเองก็ออกไปล่ามาก็เหมือนเพื่อนเธอเช่นเดียวกันก่อนที่ลูน่าจะได้จ้วงเข้าเลยครับเธอคงจะตอบพ่อแม่ให้น้ำหนักไม่ได้ถ้ามีน้ำเปล่าสักนิดก็คงจะดีเธอเขาได้ยินแบบนั้นก็ได้นำเสนอแผนการน้ำของเขาแล้วพระเอกเขาก็ได้จองอ่างอาบน้ำพร้อมกับม่านปลาเจอกับลูน่าได้แช่อ่างอาบน้ำนั่นเองลูน่าที่ได้แช่อ่างน้ำแล้วนั่นก็ถึงกับตกใจเลยครับเพราะเธอไม่รู้เลยว่าบนโลกใบนี้ยังมีของที่สุดยอดแบบนั้นอยู่ด้วยพระเอกเขาไม่ได้บอกว่าที่ว่าในบ่อน้ำร้อน
แล้วก็ skill พุ่ง ตีขึ้นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดมันถ้าเกิดไอ้เฮี้ยนี่ยังไม่ตาย พอไอ้เฮี้ยนี่ พอไอ้เฮี้ยนี่มันยังไม่ตายใช่ไหม ก็เฮี้ยนี่ ตายนะครับผม เดี๋ยว จะเอา combo ที่ผมเพิ่งสร้างนะ skill หนึ่ง
ลูน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็กลาย
สอง
ก็แค่เดียวมันเป็นมอนสเตอร์ระดับสูงที่เธอสามารถจัดการได้และมันสุดยอดมากๆสมแล้วล่ะที่เป็นผู้ฝึกฝน
โอ๊ยไม่ทัน
ปีศาจและเธอก็ได้กล่าวชมลูน่าแบบนั้นเลยครับแต่ลูน่าก็บอกว่ากรณีของเธอก็ต่างออกไปเธอไม่ได้เข้ามาสู่โกดังปีศาจด้วยตัวเองนะฮะแต่แล้วเธอได้รับคำร้องมานั่นเองและเธอก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปแดนปีศาจนั่นแหละครับเธอก็เลยชวนให้พระเอกมาฝึกด้วยกันจะได้ไหมพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดสักพักเลยครับถ้าหากเขาปฏิเสธไปแล้วก็ลูน่าจะพูดคนเดียวอยู่ที่นี่ต่อนะและแบบนี้จะเกิดความกำลังใจ
ระเบิด skill หนึ่ง เดี๋ยวกระจาย นี่นะครับผม combo อย่างนี้สามารถใช้จริงได้นะครับ แต่จะใช้โดนหรือเปล่า ก็ไม่รู้
ตกลงที่จะร่วมฝึก ก็สามารถไปฝึกด้วยกันนะฮะแต่ก็ได้ไปอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ลูน่าที่ดีใจเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเรื่องของพระเอกเลยแหละฮะเธอก็ได้โผล่ตัวออกมาขอบคุณพระเอกถ้าหากพระเอกฝึกกับเธอเนี่ยเธอจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆแต่ก็เห็นแบบนั้นแล้วก็รีบห้ามเลยครับลูน่าจะต้องเอาตัวโผล่มากับ แต่ลูน่าเธอก็ไม่ขี่เลยครับ ต้องสวยหน่อยด้วยกันเลยครับไม่เป็นไรหรอกเธอเขาก็ตอบกันเต็มปากว่าเต็มเต็มเต็มเลยล่ะและนับตั้งแต่วันนั้นลูน่าพระเอกและเจ้านายนะครับก็ได้ออกไปผจญภัยด้วยกันซึ่งลูน่าและพระเอกก็ได้สอนอะไรให้กันและกันตั้งหลายอย่างในตอนนี้ลูน่าจังเธอสามารถจัดการหรอก
เราจะมาลองเล่นไซตามะกันนะ ครับ ลองเล่นก็เหี้ยแล้ว โอ้ย
ภารกิจนั้นให้สำเร็จเธอก็
ทำไมกูอยากได้ Robux จังวะ
หลังจากนั้นเธอก็ได้คุยกับลูน่าตั้งแต่วันที่นั้นมาก็ได้ฝึกด้วยกันสักพักแล้ว
โคตรอยากได้ Robux อ่ะ เพื่อนใครมีโร
เขาจะต้องไปเรียนด้านป่าที่แล้วลูน่าเธอก็
ใครมี Robux ร้านไหนมี Robux
กำลังจะ
ต้องร้านนี้เลยเขาไม่ได้โฆษณากูแค่พูดไปมั่ว
ยังไง ก็เดิมทีแล้วเธอเขาเองไปกับพระเอกที่เคยอยู่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก่อนพวกเขาทั้งสองคนจะได้ขอบคุณซึ่งกันและกันเลยครับที่ช่วยฝึกให้กันมาแล้ววันสุดท้ายนี้พวกเขาก็
มั่ว ครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กัน ผมจะ combo นี้นะผม แต่จะ combo ไม่ให้เข้าใจนะ
ด้วยกันจนถึงค่ำเลยและพอตกค่ำมาพระเอกเขาก็ได้มาแช่น้ำร้อนเลยครับระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็แปลกใจอยู่ไม่น้อยเพราะเดิมทีแล้วลูน่าเธอก็เป็นคนล มาแช่ก่อนฮะแต่วันนี้ลูน่ากลับให้เขามาแช่ก่อนพระเอกเขาก็ยังแปลกใจไม่ทันหายแต่ลูน่าก็ได้บอกกับพระเอกว่าเป็นวันสุดท้ายเธอก็เลยอยากจะแช่น้ำร้อนกับพระเอกเธอได้เข้ามาที่บ่อน้ำร้อนกับพระเอกนั่นเองนะฮะทำเอาพระเอกของเราได้ก็ตกใจเขินไปไม่เป็นเลยพระเอกเขาก็เลยจะลุกออกจากบ่อน้ำร้อนแต่ลูน่าจังเนี่ยก็ได้มากอดพระเอกเอาไว้จากด้านหลังนะฮะเธอเขาก็ขอบคุณ
เยโดมาครับคอมโบที่แท้ true
อย่างพระเอกทำให้เธอ
เป็น combo ที่ผมสามารถฆ่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้นะ
เธอและเธอได้เพียง เอง ตอนนี้เธอเริ่มมองเห็นความสดใสของโลกของเธอแล้วและช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับพระเอกนั้นถือว่าเป็นสมบัติของเธอเลยล่ะแล้วลูน่า ก็ตอนนี้ก็จะเกิดอะไรให้กับพระเอกจังจับแทนแล้วแต่พอพระเอกเขาหันมองทีก็พบว่าลูน่าจังเนี่ยกำลังพับผ้าขนหนูเธอนั้นลงน้ำไปแล้วนั่นเองแต่ว่าพระเอกเขาก็รู้ตัวว่าลูน่ารู้นะฮะแต่ลูน่ารู้เนี่ยเธอก็เขินและก็บอกให้กับพระเอกว่าเธอไปและก็ได้เล่นต่อกับพระเอกที่อยู่บนรถบัสเขาก็หายไปพร้อมกับเล่นผ้าพันคอไปด้วยนะฮะตั้งแต่เธอบอกว่าเรื่องของกับพระเอกจนผ่านมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วฮะว่าเขาอยู่ด้านหลัง
นี่ ผม คอมโบนี้ของผมสามารถฆ่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ไอ้ที่โคตรขี้โม้เลย เนี่ยท่านี้นะหากครับที่สามารถฆ่าที่หนึ่งของเซิร์ฟได้ นะครับท่านี้ครับที่สามารถฆ่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้
ได้แหละนะในระหว่างนั้นพระเอกก็บอกเขากำลัง
ไอ้เหี้ยมันฆ่าได้อยู่แล้วปะ
นะฮะเขาได้ชนะมาห้าตาติดแล้วแต่เขาก็ได้เธอกับพระเอกมาเสมอเลย
เออนั่นนี่ ไอ้เหี้ยมันฆ่าได้อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับฉากเท่ๆ
แต่แล้วพระเอกเขาก็จะเลิกเล่นแล้วล่ะฮะเพราะเขาเนี่ยง่วงนอนและก็คิดว่าจะงีบสักพักเพราะตอนที่เห็นแบบนั้นก็บอกกับพระเอกเพราะเขาเนี่ยเดี๋ยวพระเอกจะเป็นคนฝึกเองเพราะพระเอกนั้นนอนตามสบาย